ลงเนี้ยมันจะเสียว
ขาลงแล้วกูจะตีนยันตรงไหนวะเนี่ย
มันจะไหลไปอยู่ข้างหน้า
เราว่าขาลงไม่เสียวเท่าขาขึ้นอะ
ขาลงถ้าเกิดไม่แม่งพุ่ง หลุดถนนไปพุ่งเข้าป่า
<laughs> เบรกไหมเบรกไหม อื้อหือ อย่าอย่า เฮ้ย <laughs> ตูดลอย ทำอะไรกัน
ถ้าล้อลงถ้าล้อลงก่อน
อ๋อแสดงว่าทางที่ลงเมื่อกี้ลงนี่แน่เลย
ใช่
มันจะมันจะยาวไปนะ
มันจะไหลยาว
เออ
ไม่รู้ทางมันอันนี้ไปแล้วด้วยมันพัง เนี่ยพวกเนี้ยแสดงว่ามันโดนน้ำซ้อไง ซ้อไปเรื่อยๆไง โอ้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 
พี่จอยชิวไปอ่ะ
ดูคุณนายสุดอะ
<laughs>